ความลึกลับ นิทานเรื่องเล่า ความมืด ประวัติศาสตร์ น่าขนลุก ความน่ากลัว ยินดีต้อนรับสู่เรื่อง ป่าลึกลับแห่งเสียงกระซิบ ในภูมิภาคหนึ่งที่ห่างไกลจากความเจริญ มีป่าลึกลับแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกว่า ป่าแห่งเสียงกระซิบ ป่านี้เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และหมอกหนาทึบ ทุกคนในหมู่บ้านรู้ดีว่าหากเข้าไปในป่านี้แล้ว จะได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ ชาวบ้านเชื่อว่าป่านี้เป็นที่อยู่อาศัยของวิญญาณและสิ่งลี้ลับต่างๆ เรื่องเล่าขานเกี่ยวกับป่าแห่งนี้มีมากมายหลายปีมาแล้ว มีคนหลายคนที่หายตัวไปในป่านี้และไม่เคยกลับมาอีก มีคนบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบที่เรียกชื่อพวกเขา และเมื่อพวกเขาตอบกลับเสียงนั้น ก็จะถูกนำพาไปยังที่ที่ไม่มีวันกลับ เรื่องนี้ทำให้ชาวบ้านกลัวและหลีกเลี่ยงการเข้าไปในป่าแห่งนี้ในเวลากลางคืน วันหนึ่ง นักสำรวจกลุ่มหนึ่งที่ประกอบไปด้วยนักวิทยาศาสตร์และนักผจญภัยตัดสินใจมาสำรวจป่าแห่งนี้ พวกเขาไม่เชื่อในเรื่องเล่าและต้องการพิสูจน์ว่ามีอะไรอยู่ในป่าลึก นักสำรวจเหล่านี้มีชื่อว่า เดวิด ซาร่า ไมกี้ และลิซ่า พวกเขาเตรียมอุปกรณ์สำรวจครบครัน เช่น แผนที่ เข็มทิศ ไฟฉาย กล้องถ่ายรูป และอุปกรณ์บันทึกเสียง ก่อนที่จะเข้าไปในป่า เดวิดซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มได้กำชับให้ทุกคนระมัดระวังและห้ามแยกตัวออกจากกลุ่ม พวกเขาตัดสินใจตั้งแคมป์บริเวณขอบป่าและออกสำรวจในตอนเช้า คืนแรกที่พวกเขาอยู่ใกล้กับป่า พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆจากในป่า เสียงนั้นเหมือนกับเสียงคนพูดกัน แต่พวกเขาฟังไม่ออกว่าเป็นคำพูดอะไร ทุกคนรู้สึกขนลุกแต่ก็ยังคงตัดสินใจเดินหน้าต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้น นักสำรวจเริ่มเดินทางเข้าไปในป่า พวกเขาพบว่าป่านี้เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และหนาทึบ แสงอาทิตย์แทบจะไม่สามารถส่องผ่านเข้ามาได้ อากาศในป่าหนาวเย็นและชื้น พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงดูเหมือนจะชัดเจนขึ้น เสียงนั้นเรียกชื่อของพวกเขาแต่ละคน ทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวและสงสัยว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลัง ระหว่างทาง นักสำรวจพบกับเหตุการณ์ประหลาดหลายอย่างเช่น ต้นไม้ที่มีรอยขีดเขียนแปลกๆ เส้นทางที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิด และแหล่งน้ำที่มีสีแปลกประหลาด พวกเขาพยายามบันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ในสมุดบันทึกและกล้องถ่ายรูป แต่ทุกครั้งที่พวกเขาพยายามบันทึกเสียงกระซิบ เสียงนั้นกลับหายไป ในคืนที่3ขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อน ไมกี้ตื่นขึ้นมากลางดึกและได้ยินเสียงกระซิบที่เรียกชื่อเขา เขาตัดสินใจเดินออกไปตามเสียงนั้นโดยไม่บอกใครเหมือนกำลังตกอยู่ในภวังค์ เช้าวันรุ่งขึ้น เดวิด ซาร่า และลิซ่า พบว่าไมกี้หายตัวไป พวกเขาตามหาเขาทั่วป่าแต่ไม่พบร่องรอยใดๆ ทุกคนเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและตัดสินใจที่จะออกจากป่านี้ เดวิดตัดสินใจนำกลุ่มกลับไปยังจุดที่พวกเขาเริ่มเดินทาง แต่พวกเขาพบว่าทางกลับนั้นดูเหมือนจะหายไป ทุกอย่างดูเปลี่ยนแปลงไปหมด ต้นไม้และเส้นทางที่พวกเขาเคยเดินผ่านมากลับไม่เหมือนเดิม เสียงกระซิบยังคงตามพวกเขามาและดูเหมือนจะเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างทางกลับ พวกเขาพบแหล่งน้ำแปลกประหลาดอีกครั้ง คราวนี้แหล่งน้ำนั้นมีสีแดงเข้มเหมือนเลือด และมีกลิ่นแปลกๆที่ทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ ซาร่าตัดสินใจเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อนำกลับไปวิเคราะห์ที่แคมป์ ขณะที่พวกเขากำลังเก็บตัวอย่าง เสียงกระซิบก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัว ขณะที่พวกเขาเดินทางต่อไป พวกเขาเริ่มเห็นเงาร่างของวิญญาณที่เดินผ่านป่า วิญญาณเหล่านั้นมีใบหน้าซีดเผือดและดวงตาว่างเปล่า พวกเขาดูเหมือนจะพยายามสื่อสารกับกลุ่มนักสำรวจ แต่พวกเขาไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่วิญญาณเหล่านั้นต้องการสื่อ เดวิดพยายามถ่ายรูปและบันทึกภาพของวิญญาณเหล่านี้ แต่ทุกครั้งที่เขาพยายามถ่ายภาพ วิญญาณเหล่านั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว ระหว่างการเดินทาง พวกเขาพบซากศพเก่า ซากศพนั้นมีลักษณะซูบซีดและเนื้อหนังที่หายไปเกือบหมด เหลือเพียงกระดูกและเสื้อผ้าที่ขาดวิ่น ซากศพนั้นดูเหมือนจะเป็นของคนที่เคยหลงทางหรือประสบอุบัติเหตุในป่าแห่งนี้มานานแล้ว เดวิดและซาร่าตัดสินใจตรวจสอบซากศพอย่างละเอียด พวกเขาพบว่าซากศพนี้น่าจะมีอายุหลายสิบปี กระดูกบางส่วนถูกซ่อนอยู่ใต้ดินและมีรอยขีดข่วนที่ดูเหมือนเกิดจากสัตว์ป่า นอกจากนี้พวกเขายังพบว่าบริเวณรอบๆซากศพมีรอยขีดเขียนและสัญลักษณ์แปลกๆ ลักษณะคล้ายกับที่พวกเขาเจอในป่ามาก่อนหน้านี้ ลิซ่าเริ่มสงสัยว่าซากศพเก่านี้อาจเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ลึกลับในป่า พวกเขาเชื่อว่าคนที่เสียชีวิตนี้อาจประสบกับปรากฏการณ์เดียวกับที่พวกเขาเจอ เดวิดรู้สึกหวาดกลัวและสงสัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับพวกเขาหรือไม่ คืนต่อมา ลิซ่าได้ยินเสียงกระซิบที่เรียกชื่อเธออีกครั้ง เธอตื่นขึ้นและเดินออกไปจากแคมป์โดยไม่บอกใคร เหมือนว่าเธอตกอยู่ในภวังค์เช่นเดียวกับไมกี้ เช้าวันรุ่งขึ้น เดวิดและซาร่าพบว่าลิซ่าหายตัวไป พวกเขาพยายามตามหาเธอแต่ไม่พบร่องรอยใดๆ เสียงกระซิบยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ และทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นจนสติไม่อยู่กับตัว เดวิดและซาร่าตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับวิญญาณเหล่านั้นแทนที่จะหนีไป พวกเขาเชื่อว่าการสื่อสารและทำความเข้าใจกับวิญญาณอาจช่วยให้พวกเขารู้เรื่องราวลี้ลับที่อยู่ในป่านี้ได้ พวกเขาเลือกสถานที่ที่ปลอดภัยและเงียบสงบในการตั้งแคมป์เพื่อติดต่อกับวิญญาณ พวกเขารวบรวมฟืนและจุดไฟให้สว่างเพื่อสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและปลอดภัย ไฟเป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัยและการปกป้อง ซาร่าเริ่มต้นการสื่อสารกับวิญญาณด้วยการพูดเบาๆและสุภาพ เธอพูดว่า เรามาเพื่อช่วยเหลือพวกคุณ ถ้าพวกคุณรู้ต้นเหตุเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดนี้โปรดบอกเรา เสียงของเธอเงียบลงท่ามกลางเสียงกระซิบที่มาจากวิญญาณ วิญญาณหนึ่งเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น เงาร่างโปร่งแสงเคลื่อนไหวใกล้ๆกับไฟ และวิญญาณตนนั้นบอกเล่าเรื่องราวว่า พวกเขาเป็นนักสำรวจที่เคยเข้ามาในป่านี้เมื่อหลายปีที่แล้ว และถูกวิญญาณชั่วร้ายในป่านี้ฆ่าและกักขังไว้ ทันใดนั้น วิญญาณนั้นส่งภาพลวงตาเข้าสู่จิตใจของพวกเขา พวกเขาเห็นภาพของคนที่เคยหลงทางและเสียชีวิตในป่านี้ รวมไปถึงต้นเหตุของเรื่องราวประหลาดทั้งหมด ว่าต้นเหตุนั้นอยู่ที่ไหนของป่าลึกลับนี้ เดวิดและซาร่าตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังตำแหน่งของต้นเหตุของเรื่องราวประหลาดนั้น แต่ทุกครั้งที่พวกเขาพยายามเดินทางไปยังตำแหน่งนั้น ป่าก็เหมือนกับเปลี่ยนแปลงเส้นทางอยู่เสมอ เสียงกระซิบยังคงตามพวกเขาไป และดูเหมือนจะเข้ามาใกล้มากขึ้น ในที่สุด พวกเขาพบแหล่งพลังงานลึกลับที่ดูเหมือนจะเป็นต้นเหตุของเสียงกระซิบ แหล่งพลังงานนี้เป็นเสาหินโบราณที่มีสัญลักษณ์แปลกๆที่พวกเขาเคยเห็นในป่า เดวิดตัดสินใจที่จะทำลายเสาหินนี้หวังว่าจะหยุดเสียงกระซิบ และปลดปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่ในป่า เดวิดใช้อุปกรณ์ที่มีในการทำลายเสาหิน ขณะที่เขากำลังทำลายเสาหิน เสียงกระซิบก็ดังขึ้นเรื่อยๆ และวิญญาณหลายตนปรากฏตัวขึ้นรอบๆพวกเขา วิญญาณเหล่านั้นดูเหมือนจะพยายามหยุดเขา แต่เดวิดไม่ยอมแพ้ และในที่สุดเขาก็ทำลายเสาหินได้ ย้อนกลับไปในคืนที่3ขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อน ไมกี้ตื่นขึ้นมากลางดึกและได้ยินเสียงกระซิบที่เรียกชื่อเขา เสียงนั้นมีความหวานและนุ่มนวลจนทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกสะกดจิตโดยไม่รู้ตัว เขาตัดสินใจเดินออกไปตามเสียงนั้นโดยไม่บอกใคร ขณะที่เขาเดินลึกเข้าไปในป่า เสียงกระซิบก็เริ่มชัดเจนขึ้นและนำเขาไปยังจุดที่มีต้นไม้เก่าแก่ต้นหนึ่ง เมื่อไมกี้มาถึงต้นไม้เก่าแก่ต้นนั้น เขาเห็นแสงสว่างที่มาจากรอยแตกของต้นไม้ เมื่อเขาเข้าใกล้แสงสว่างนั้น เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกที่แปลกประหลาด โลกนั้นเต็มไปด้วยวิญญาณที่หลงหายและมืดมิด วิญญาณเหล่านั้นพยายามสื่อสารกับไมกี้ แต่เขาไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่พวกเขาพูด ไมกี้ถูกกักขังในโลกวิญญาณนั้น และไม่สามารถหาทางกลับสู่โลกมนุษย์ได้ วิญญาณที่อยู่ในโลกนั้นบอกเขาว่า พวกเขาเคยเป็นนักสำรวจเหมือนกับเขา และถูกดึงเข้าสู่โลกนี้โดยเสียงกระซิบที่ลวงหลอก พวกเขาบอกว่าไม่มีใครสามารถหลบหนีจากที่นี่ได้ ไมกี้รู้สึกหวาดกลัวและพยายามหาทางออก แต่ทุกครั้งที่เขาพยายามจะกลับไปยังโลกมนุษย์เขาก็พบว่าทางกลับนั้นถูกปิดกั้น คืนต่อมา ลิซ่าได้ยินเสียงกระซิบที่เรียกชื่อเธออีกครั้ง เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงของไมกี้ที่กำลังขอความช่วยเหลือ ลิซ่ารู้สึกว่าต้องช่วยเพื่อนของเธอจึงตัดสินใจเดินออกไปจากแคมป์โดยไม่บอกใคร เธอเดินตามเสียงกระซิบนั้นไปและพบกับแสงสว่างที่มาจากต้นไม้เก่าแก่ต้นเดียวกัน ลิซ่าถูกดึงเข้าสู่โลกวิญญาณเช่นเดียวกับไมกี้ เธอพบกับไมกี้ที่ถูกกักขังอยู่ในโลกนั้น และพยายามหาทางช่วยเขา พวกเขาพยายามหาทางหนีออกจากโลกวิญญาณนี้ด้วยกัน วิญญาณที่อยู่ในโลกนั้นบอกว่าเสาหินโบราณที่เป็นแหล่งพลังงานลึกลับนั้น เป็นทางเดียวที่จะปลดปล่อยวิญญาณและเปิดทางกลับสู่โลกมนุษย์ ไมกี้และลิซ่าเดินทางในโลกวิญญาณเพื่อค้นหาเสาหินโบราณ ในการเดินทางในโลกวิญญาณ พวกเขาพบว่าเป็นสถานที่ที่ดูเหมือนป่า แต่มีบรรยากาศที่แตกต่างออกไป ทุกสิ่งดูเหมือนจะโปร่งแสงและเปล่งแสงอ่อนๆ วิญญาณและเงาร่างโปร่งแสงเคลื่อนไหวรอบๆพวกเขา บางครั้งพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบที่บอกทางและคำแนะนำในการค้นหาเสาหินโบราณ และในขณะเดียวกันพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณชั่วร้ายที่พยายามขัดขวางพวกเขา วิญญาณเหล่านี้มีพลังที่น่ากลัว และสามารถเปลี่ยนแปลงโลกวิญญาณให้มืดมิด และน่ากลัวขึ้นทุกครั้งที่พวกเขาเข้าใกล้เสาหินโบราณ หลังจากการผจญภัยที่ยาวนานและเต็มไปด้วยอุปสรรค ไมกี้และลิซ่าก็พบเสาหินโบราณที่เป็นแหล่งพลังงานลึกลับ พวกเขาพยายามทำลายเสาหินนี้ เพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกกักขังในโลกวิญญาณ แต่การทำลายเสาหินนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย วิญญาณชั่วร้ายพยายามขัดขวางพวกเขาทุกวิถีทาง ขณะที่เดวิดและซาร่าทำลายเสาหินในโลกมนุษย์ พลังของเสาหินในโลกวิญญาณก็เริ่มอ่อนลง ไมกี้และลิซ่าใช้โอกาสนี้ในการทำลายเสาหินในโลกวิญญาณ พลังของเสาหินถูกทำลายลง และวิญญาณที่ถูกกักขังก็ได้รับการปลดปล่อย ไมกี้และลิซ่ารู้สึกว่ามีแรงดึงดูดที่ดึงพวกเขากลับไปยังโลกมนุษย์ พวกเขารู้สึกเหมือนกับถูกดึงออกจากโลกวิญญาณ และกลับมาสู่โลกมนุษย์ณจุดเดียวกับเสาหินโบราณในโลกมนุษย์ เมื่อเสาหินถูกทำลาย เดวิดและซาร่าพบว่า ไมกี้และลิซ่าปรากฏตัวอยู่ใกล้ๆกับเสาหินที่พวกเขาทำลาย พวกเขาต่างรู้สึกดีใจที่ได้พบกันอีกครั้ง ไมกี้และลิซ่าบอกเล่าเรื่องราวการผจญภัยในโลกวิญญาณให้เดวิดและซาร่าฟัง พวกเขาต่างรู้สึกโล่งใจที่ทุกอย่างจบลงอย่างปลอดภัย เมื่อเสาหินถูกทำลาย เสียงกระซิบก็หยุดลง วิญญาณที่เคยปรากฏตัวรอบๆพวกเขาหายไปพร้อมกับเสียงกระซิบ ป่าดูเหมือนจะกลับมาเป็นป่าปกติอีกครั้ง พวกเขาทั้งสี่คนรู้สึกโล่งใจและตัดสินใจที่จะหาทางออกจากป่า พวกเขาเดินทางต่อไปตามทิศทางที่พวกเขาคาดว่าจะนำไปสู่ขอบป่า หลังจากการเดินทางหลายชั่วโมง พวกเขาเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง ซึ่งเป็นสัญญาณว่าพวกเขาใกล้จะออกจากป่าแล้ว พวกเขารู้สึกโล่งใจและมีความหวังว่าเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นจะสิ้นสุดลง เมื่อพวกเขาออกจากป่าและกลับมาถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างรู้สึกยินดีที่พวกเขากลับมาอย่างปลอดภัย พวกเขาบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านตกลงกันว่าจะทำการบูชาและสวดมนต์เพื่อให้วิญญาณที่เคยติดอยู่ในป่าได้ไปสู่สุคติ บทสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวแปลกประหลาดนี้ เสาหินโบราณเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวแปลกประหลาด เนื่องจากมีความลึกลับและพลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้เต็มที่ พลังงานและสัญลักษณ์บนเสาหินมีบทบาทสำคัญในการก่อให้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดในป่า เสาหินโบราณนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยพลังงานลึกลับที่มาจากอุกกาบาตหรือพิธีกรรมโบราณ พลังงานนี้มีความสามารถในการดึงดูดวิญญาณและพลังงานที่ไม่ได้รับการปลดปล่อย ซึ่งทำให้วิญญาณที่ติดอยู่ในโลกนี้เกิดความทุกข์ทรมาน และก่อให้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาด สัญลักษณ์โบราณที่ถูกสลักบนเสาหินมีพลังเวทมนต์ที่สามารถสร้างพลังงาน และเชื่อมต่อกับโลกวิญญาณได้ พลังเวทมนต์นี้อาจทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่นการปรากฏตัวของวิญญาณ และการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในป่า เสาหินโบราณนี้มีพลังงานที่สามารถดึงดูดวิญญาณที่หลงทาง หรือยังไม่สามารถไปสู่โลกหลังความตายได้ วิญญาณเหล่านี้มักจะมารวมตัวกันรอบๆเสาหิน เพื่อค้นหาความสงบและการปลดปล่อย เสาหินเป็นช่องทางในการสื่อสารกับวิญญาณ นักบวชและผู้วิเศษในอดีตใช้เสาหินนี้ในการทำพิธีสื่อสารและปลดปล่อยวิญญาณ จึงเป็นสาเหตุให้พวกมนุษย์ที่เข้าไปในป่าได้พบกับเหตุการณ์แปลกประหลาด การที่พวกเขาพบแหล่งน้ำสีแดงเข้มเหมือนเลือดอาจเป็นผลมาจากพลังงานของเสาหินที่แผ่ออกมา พลังงานนี้อาจเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในป่าทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นปริศนาและน่ากลัว ซากศพเก่าที่พวกเขาพบในป่าอาจเป็นคนที่เคยพยายามติดต่อกับวิญญาณ หรือค้นหาความจริงเกี่ยวกับเสาหินโบราณ แต่ไม่สามารถปลดปล่อยวิญญาณหรือพบความสงบได้ ซากศพเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนถึงอันตราย และความลึกลับที่เกี่ยวข้องกับเสาหิน วิญญาณที่พวกเขาเผชิญหน้าในป่า อาจเป็นวิญญาณที่ถูกดึงดูดโดยเสาหิน และยังไม่สามารถไปสู่โลกหลังความตายได้ เรื่องราวนี้จบลงด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความหวาดกลัว ความกล้าหาญ และการเรียนรู้ หวังว่าคุณจะสนุกและได้รับประโยชน์จากมัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณที่รับชม ราตรีสวัสดิ์ค่ะ